<laughs> ทุเรียนนะไม่ได้เหมาะกับบรรยากาศ
วันนี้มีใครมาครับด้วย
รู้จักไหมล่ะ
ครับ
รู้จัก
ใคร
แม่
ว่า
ครับเนี่ย
แม่
แม่
แม่ใคร
แม่
แม่จ๋าครับ
แม่แม่จ๋าแม่ตุ๊กตา
แม่
อ
แม่นี้นะครับ
ืมอือหือ
วันนี้มาด้วยครับ
นี่ของใคร
อันนี้ของ
พี่ลักษณาศรีเมือง
พี่ลักษณาครับสีเมือง
อันนี้คือล็อตที่สองแล้วนะคะ อันนี้พี่เขาบอกว่าพวงมณี ซึ่งตาเองก็ไม่เคยทานเนาะ อันเนี่ยเห็นไหมเซียน พี่ลักษณาน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณนะคะอนุโมทนามากๆเลยนะ
พัฒนาครับ
ยังรับได้อีก
อืมเอาลูกนี้ก่อนเลยลูกนี้
เอาเลยไหม
เอาเลยครับ
อยากจะโชว์เหรอ
นี้โชว์ครับ โชว์
มันไม่เห็นร่องเลยเนี่ย
อืมปอกยากเลยครับมันไม่
กลม กลม
มันไม่มีร่องครับมันกลม
มันกลม กลมไปหมดเลย
พี่ก็เลยไม่ได้ร้องเพลงอะดิ
ครับ
ใช่ไหมพี่ฮะ
ผมดูไม่ออกเลยครับ ว่ามันจะ มี ภูอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้คืออะไรนะครับ พวงมณี
พวงมณี มันมีหลายชื่อมากเลยนะเดี๋ยวนี้หลายยี่ห้อเอ้ยเขาเรียกอะไร
พวงมณีชะนีก้านยาว
เรียกอะไรใช่หลาย กระจิบ
อืม กระจิบ
หลง
หลงลับแล ขออีตะลุ
โอ้แต่นี่ เดี๋ยวก่อน
เหนียวไหมดูเหนียวเหนียวนะครับ ดูแบบว่า
เหนียวกว่าหมอนทอง
อืม มัน มันหวานน้อยครับ มันออกแนวแบบมันๆมากกว่าครับ อืม
พี่เขาบอกอันนี้เป็นสวนของพี่ชายหรือน้องชาย
อืม
พี่ลักษณาไม่รู้อ่ะ
ครับ
พวงมณี อนุโมทนานะคะถวายของเลิศกับภิกขุ
เราจะสร้างกุศลด้วยกันปอกหนึ่งร้อยลูก
โอ้ยสร้างกุศลด้วยกันอย่าลืมนะคะกดดาวนะคะถ้าชอบ ถ้าถูกใจนะคะจาคะดาว เป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดส่งดาว จาคะดาว รวมไปถึงหลายๆ หลายๆคลิปที่ได้ทำถวายผลไม้เนี่ยค่ะ ถ้ายังไม่ทราบวิธีหรือว่าดูว่ากดส่งดาวยังสมัครไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยถาม เอ่อ ป๊อปก่อนเออ
พี่ปั๊บ พี่ป่านพี่เบิ้ลครับ
ได้ลองนะคะ ลองโทรไป สนุกด้วยกันค่ะ ดูไปด้วยแล้วก็อนุโมทนากับพี่ลักษณาไปด้วย แล้วก็กดส่งดาวจาคะไปด้วยกำลังดูอะค่ะ ว่าผลไม้เยอะมากเลยค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ ก็สิ่งแรกที่เราได้มานะคะ ที่พี่ลักษณาส่งมาให้สักประมาณกี่วันแล้วอะฮะ
โอ้
หลายวันแล้วเนาะ
หลายวันแล้วครับ
แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งส่งมาเป็นมะม่วงอะไรนะ นวลคำหรอหรืออะไรนะ เนี่ยค่ะ จากโครงการหลวง
ใช่ครับมะม่วงนวลคำไซส์จัมโบ้
ค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ
จัมโบ้ไหมครับอันนั้นยังนี่อันนี้ก็ใหญ่
ใหญ่ หน้าแฮกมั่งก็ได้
ปั๊บเขาให้
ใช่ แล้วก็เมื่อวานค่ะ เมื่อวานคุณยายพันเตหนุ่มก็ฝากมาอีกนะคะ คือเงาะ สับปะรด ขนุน
สละสละ
สละด้วย แต่สละมันเป็นน้ำค่ะไม่ได้
มันเป็นน้ำ
ไม่ได้เอามาให้โชว์ให้ดูนะคะ
ครับ
ทีนี้เราจะเริ่มยังไงดี
ทุเรียนเลยครับนี้
เอาทุเรียนเลยเนาะ
เสียงนี่เพราะไพเราะเพราะพริ้ง
ไม่ต้องรอ ลุย ที่เราลุยทุเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะห้าลูก ตอนนี้ก็จะมะม่วงต่ออันนี้มะม่วงจาก
ครับผม
พี่สาวท่านหนึ่งขอโทษนะคะจำชื่อไม่ได้แต่น่าจะจากทางเหนือค่ะ ทางเหนือก็เจ้า
เหนือก็เจ้า
ละปูนกะ
อำเภอลี้ตำบลนาทราย
ละ ละปูน
ลำปูน
ละปูน
มะม่วงลำปูน
ละปูน
ละปูน มันไม่ปูนปูน
ถ้ามาจากเหนืออร่อยหมดอะ
นี่
อืม
ดูสีสันจะใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มา ดูและกดไลค์กดเลิฟในคลิปที่ตาปอกมะม่วงถวายภิกขุนะคะ กดส่งดาวได้นะคะ
คนเหนือไปไหนแล้วอามิ
คนเหนืออยู่นี่ก็เจ้า
เหนืออย่างเจ้า
อืมอันนี้เหนือนครสวรรค์เจ้า
ที่ใดเจ้า
กำแพงเพชรเจ้า
กำแพงเป็ดมันแบบอู้กำเมืองก็เจ้ากำแพงเป็ด มันคล้ายๆกับเป็ดป่ะเจ้า
ครับ พูดพูดไปก่อนเจ้าอืม
อู้อู้
อู้อ๋อ
คนที่ไหนกำแพงเพชร
อยากจะเป็นคนเหนือเข้าบ้างก็เจ้าอืม
ครับนี่ครับยังไงต่อครับ
ครับ มะม่วงเสร็จก็สับปะรด สับปะรด
เราต้องผมเลยผม
เป็น เป็นอะไรคะลูก
เป็นสับปะรดผมอะ
ถูกต้อง
นี่
ผลไม้ทุกอย่างล้างก่อนหมดแล้วนะคะ
ครับนี่ก็พี่ๆทีมงานพี่ตึกพี่ติ๊กก็มาช่วยกันนะครับ
คนล้าง คนล้าง
พี่ให้จะทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
นี่
พี่ให้ต้องทำบางๆ
เยอะกว่า
นี่ครับตอนนี้ก็
เท่ากันหมดนะครับ
พี่ๆก็ระดมกัน
ถูก
ไม่รู้ชื่อรูป แล้วไปหอ เท่าไหร่นะ หก ยี่สิบป่ะลูก
อนุโมทนานะคะ นี่นะคะ ทุเรียนจากพี่ลักษณาจันทบุรีเนาะ
ครับ
แล้วก็มะม่วงจากพี่ท่านหนึ่งที่ส่งตรงมาจากลำพูน
ครับ
อ่าแล้วก็คุณยายสับปะรดคุณยายนะคะ
สับปะรด
สวนคุณยายพันเตหนุ่ม
ครับ
นะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโมทนา
สวัสดีครับ
อนุโมทนา
ครับโมทนาครับ
อนุโมทนาครับ